สวัสดีครับ ผมนายธนากรเสริฐภูเขียว นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 รหัสนักศึกษา 624991011 วันนี้เราจะมาทำการตรวจร่างกายทั้ง 10 ท่าครับ ท่าแรกนะครับ เราจะยื่นแขนทั้งสองข้างนะครับ ออกมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราจะหงายมือแบบนี้ครับ เพื่อสังเกตดูความผิดปกติของแขนทั้งสองข้างนะครับ ต่อมาท่าที่2นะครับ เราก็ยังอยู่ในลักษณะนี้นะครับ และเราจะสังเกตบริเวณมือครับ แล้วก็ซอกนิ้วทั้งสองข้างครับ ว่ามีความผิดปกติไหมครับ ต่อมานะครับ ท่าที่3ครับ เราจะยกมือขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วจะใช้นิ้วนะครับ ทั้งสองข้างจับบริเวณหนังตาแบบนี้ครับ และเราจะกรอกตานะครับ ขึ้นข้างบน ล่าง ซ้าย ขวา เพื่อดูความผิดปกติของเยื่อบุตาครับ ครับ ต่อมาท่าที่4นะครับ เราจะดูบริเวณหน้าอกนะครับ โดยการดึงเสื้อออกมาเล็กน้อยครับ หรือปลดกระดุม1เม็ดครับ เพื่อทำการดูบริเวณหน้าอกครับ ว่ามีความผิดปกติของผิวหนังหรือไม่ครับ ต่อมาท่าที่5นะครับ เราจะใช้มือข้างซ้ายนะครับ จับบริเวณกกหูข้างขวาแบบนี้นะครับ เพื่อตรวจดูบริเวณใบหู กกหู หรือหูนะครับ หรือเหานะครับ ว่ามีความผิดปกติหรือไม่ครับ ต่อมาท่าที่6นะครับ เราก็จะใช้มือด้านขวานะครับทำแบบท่าที่5ครับ เพื่อตรวจดูบริเวณใบหูเช่นเดียวกันครับ ต่อมาท่าที่7นะครับ เราจะตรวจอวัยวะบนใบหน้านะครับ เช่น ปากหรือจมูกนะครับ โดยการยิ้มแบบนี้ครับ ต่อมาท่าที่8นะครับ เราจะตรวจบริเวณปากนะครับ โดยการอ้าปากและแลบลิ้น และออกเสียงอาครับ เพื่อเราจะตรวจบริเวณลำคอ ตรวจต่อมทอนซิล ต่อมไทรอยด์หรือว่าตรวจว่ามีฟันผุอย่างไรหรือไม่ครับ ต่อมาท่าที่9นะครับ เราจะใช้มือทั้งสองข้างนะครับ จับบริเวณหน้าขาแบบนี้นะครับ แล้วก็กางขาแบบนี้ออกเล็กน้อยนะครับ และจากนั้นจะดึงกางเกงขึ้นบริเวณเหนือหัวเข่า แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดึงกางเกงขึ้นบริเวณเหนือหัวเข่าเช่นกันครับ เพื่อตรวจดูบริเวณขาทั้งสองข้างครับ ท่าสุดท้ายนะครับ คือท่าที่10เราจะสังเกตบริเวณขาด้านหลังทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ลักษณะการเดินครับ ครับ การตรวจร่างกายก็มีทั้งหมด 10 ท่าเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ